ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิด ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา
อ่ะก็
อ่ารถ
ทำงานละเพื่อนๆเอ้ยเล่นหน่อย
เออโชคดี
มีแม็กปะ พ่อโอนตังมาแล้ว ดูหนังอะไรดีวะ พี่มากก็ยังไม่ได้ดู ไอรอนแมนก็น่าโดน ดูไอรอนแมนดีฝ่า พลังงานบนโลกใกล้จะหมดละ เราต้องทำอะไรสักอย่างละ
ผมโทนี่ สตาร์ค มีภารกิจสำคัญ ผมอยากให้พวกคุณมาร่วมด้วย
โอเค
I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your
นะฮะผอมลงหรือเปล่า
eyes.
ก็มึงแย่งกูแดกเลย
ก็หิวไง
เอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันแล้ววันนี้เรามารวมตัวแล้วมีภารกิจอะไรเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยว่าโลกเราพลังงานใกล้จะหมดแล้วเราจึงต้องรวมตัวเพื่อหาทางแก้กัน
งั้นเราไปปฏิบัติภารกิจกันดีกว่า ไป
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง
จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป
อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป
ไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่คุณก็ทำได้ ในโครงการมจธ.ร่วมใจ ปิด ปรับ ปลดไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่อคุณ
หนูป้าจะปิดห้องแล้วลูกกลับบ้านได้แล้วไปไหนหมดแล้วลูกปิดไฟบ้านด้วยนะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเบื้องหลังใช่ไหม
ได้
เอายัง
ฉันเองก็บ้าละ ใจที่ยังไม่เปิด ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็บ้าละ แล้วเธอจะเปิดมา เธอจะตก